วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม เมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมครบสี่จบแล้วทรงทอดผ้าสบงพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลประสูติเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรกับหม่อมสมเชื้อมุกสิกบุตร ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีพาณิชยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นสหรัฐอเมริกา หลังทรงสำเร็จการศึกษาทรงปฏิบัติงานในบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนในตำแหน่งสำคัญสำคัญตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงปัจจุบันอาทิ ผู้บริหารบริษัทกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบทั้งเป็นผู้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทเสด็จแทนพระองค์ไปทรงงานในโอกาสต่างๆอาทิพระราชพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนพระราชพิธีวิสาขบูชาและพระราชพิธีอาสาฬหบูชา โดยในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นผู้ ทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกประจำทิศอาคเนย์ณพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิรมงกุฎทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบ ด้านชีวิตครอบครัวเสกสมรสกับหม่อมบงกฎปริยายุคนณอยุธยามีโอรสและธิดาสามคน หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลสิ้นชีพิจักสายด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริชนสา แปดสิบห้า ปี อันหนึ่งวันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลณศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนดเจ็ดคืนโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีลเมื่อพระราชาคณะให้ศีลจบแล้วพระสงฆ์สิบรูปถวายพรพระจบผู้แทนพระองค์ประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ผู้เป็นประธานสงฆ์ ปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นให้ทายาทประเคนเสร็จแล้วผู้แทนพระองค์ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมและกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวมหกคน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากสาขาครุศาสตร์สาขาศิลปศาสตร์สาขานิเทศศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสาขาบัญชีสาขาบริหารธุรกิจสาขาวิทยาศาสตร์สาขานิติศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์สาขาศิลปกรรมศาสตร์และสาขาวิศวกรรมศาสตร์รวมภาคเช้าและภาคบ่ายจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่อยู่ในกลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเน้นพัฒนาสังคมเศรษฐกิจการศึกษาและสิ่งแวดล้อมทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการ มุ่งผลิตและพัฒนาครูสู่ฐานสมรรถนะก้าวสู่การเป็นครูมืออาชีพ ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นอันดับหนึ่งในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประเภทสถาบันอุดมศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอความภูมิใจนายอุกิจศรีสุโขนางสาวสุภา